สวัสดีค่ะทุกคน ใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ วันนี้มินก็มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย เอสเซนส์วิตามินซีเข้มข้นของ KANGZEN นะคะ เขาจะช่วยปรับผิวหน้าของเราเนี่ยให้ขาวกระจ่างใส เขามีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้ริ้วรอยของเราเนี่ยแลดูจางลงค่ะ และยังทำให้ผิวของเราละเอียดเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ วิธีใช้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนรู้สึกถึงความชุ่มชื้นของผิวหน้าของเราเลย ไม่ควรจะพลาดจริงๆนะ มันดีมากค่ะทุกคนนี่ หน้าเด้งนุ่มชุ่มชื้นมากเลย ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ